นี่นี่
แง่แง่แง่ออกมาไหม
แง่แง่แง่มา
แง่แง่
แง่แง่
แง่แง่ใส่ เรียบร้อย
เดี๋ยวก็ขึ้นมาดอก
แง่เงียบกิ๊บ ต้องเอาไม้เหรอ เอามาแล้วมาแล้วมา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  ออกมาเร็ว ออกมา ออกมาเร็ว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  ใส่ปะ หญ้าอยู่ใส่ปะ รอมันไหม เอามา เอามา นี่นี่ ออกมาแล้ว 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 มาแม่ ออกมาเร็ว ออกมา สวบนิ้วกูซะ <laughs> ออกมา
โอ้ย เมื่อวานนี้มันไต่บนมืออ้ายแล้วก็
กัดนิ้วบ่
ว่ายเนี่ย
เต้ บ่สวบนิ้วคนตัว
บ่
โอ้ คุ้นดีแต่ว่า <laughs> ลูบคางเล่นนะ สัตว์เลี้ยงแสนรู้ แง เอายิ้มหน่อยลูก เอายิ้ม ยิ้ม <laughs> อายกล้อง